ราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลุกนะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา มือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข่อลูกพอสบายสบายคลขลาดกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างวางแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตบมา้าไตหัวใจเป็นตน้นสมมุติถ้าเป็นที่โลง่ลงๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรโงกลวงภายในใคล้ายคลายท่อแกว้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายคลายท่อแกว้วท่อเพชร ใสใสคราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายถึงว่าเอาใจที่แบบไปแบบมาคิดเป็นเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เนื้อจากสดือขึ้นมาสองนิ้วมือท่านให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจรินในแต่มีประกายเหมือนเพชรที่ต้องแสงเจิดจ้าให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วทั้งคายเอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใส ตรึกนึกถึงดวงใสลอมกับประกอบบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอารังสัมมาอารังสัมมาอารังเรื่อยไปเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการหยุดนิ่งแล้วเนะี่ยทีนี้เรามาดูตรงนี้ไอ้ที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ด าเราไม่คุ้นเคยเลยที่จะอาใจมาอยู่ตรงนี้นะมันมีแต่ออกไปทั้งลูกตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายจะคิดเลเื่อยเปื่อยไปแต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ฐานที่เจ็ดเนี่ยมันยากยากนะาตะตอนแรกๆเนี่ย ยากสําหรับผู้ใหญ่ง่ายสําหรับเด็กเพราะว่าเด็กนั้นอนะระบบประาาสาทของเขามันท้งกายวาจาใจเนะี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหลอ่อหลอมด้วยระบบของความคิด คิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นไอ้คิดว่าจะเอาอยัางไงเอาที่ไหนเอากับใครเนี่ยมันเลยทำให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพอยิ่งอายุผ่านกาลเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนจินเพราะฉะนั้นระบบประสาทจิตใจ จิงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะหมองคือเธอคิดออกกันแล้วไปมาจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดันแต่ถ้าคิดไม่ออกเลย่าจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนะี่ยมันมีแรงกดดันอีตรงนี้ลามาเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมอง ไม่บริสุทธิ์แล้วถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้เนี่ยยิงโตนานวันเข้าก็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้าการจะนึกไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากแต่เด็กง่ายเด็กเนี่ยอย่างลูกเนอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆ กลัวบปกลว,วอะไรต่างถึงสิบขวบ<_ <p> _>พอบอกหลับตาเขาก็หลับตา<_ <p> _>พอบอกว่าให้มองไปกลางท้องเขาก็มองนะ<_ <p> _>แต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิดคือให้มองเขาก็มองแต่ไม่ได้คิดเ <_ p _> พราะนันจิตมันก็หยุดนิ่ง กอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้วบริสุทธิ์ในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์ไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดอิเลสนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงได้่งง่ายแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อนทีนี้มันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้นะ เริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตาต้องอยู่ในองศาเดิมอย่าก,กดลงไปโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลูกในตายิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะ แล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันยากความจริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆท,งท,งที่เรามองเหมือนไม่ได้มองคือเรายังมองอยู่ จะมองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึกๆมองผ่านอย่างนั้นแหะทั้งๆลูกตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เรารู้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหลับตาอยากกดลูกในตาในถ้าเราไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากแค่เดียวคือลูกในตาจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดแล้วก็ทำความรู้สึกของใจ ด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อนมองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็กๆหรือเพชรใสๆที่มีคุณค่ายอย่างมหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัสมันมีคุณค่าม,มากเหลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แต่มองผ่านๆมองผ่านๆให้เราทำความสํานึกอย่างละเอียดลึกๆสํานึกอย่างละเอียดลึกๆ ที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบาถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสใสมีมูลค่ามหาศาลมองผ่านๆโดยลูกในตายอยู่ที่เดิมแลาทำความรู้สึกเป็นสํานึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบา วางไว้ตรงกลางเพชรที่ใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แค่แตะแ,แผ่วๆมองผ่านผ่านแตะแผ่วๆมองผ่านผ่ๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆ สบายสบายคล้ายดวงดาวในอากาศที่เป็นธุลีประดุดละอองของดาวโผยพุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นประกาย,ะยระยิบระยับนั่นแหละเรามองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลัง ถ้าใช้กำลังเขาเรียกว่าทองภาวนามันต้องเป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดออกคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจอย่างบทสวดสันเสริญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจมันดังกล้องกันมาในใจ โดยไม่ได้ใช้กำลังในการท่องสัมมาอรังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็นเนี่ยต้องมั่นฝึกฝน สมมุติว่าวันนี้เราทำไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้กดลูกในตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแต่ถ้าแผ่วเกินไปอา้าวมันเผลอหลับหรือฟุง้งอลเราก็ฝึกใหม่นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก ทำพารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับปรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งทุกวันถ้าเรามีฉันทะ ขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้อย่างนี้เนี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายบายชาวต่างประเทศยังไง เขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตัวไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนกขาฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแค่ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงธรรมอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าโลกหลวงพ่อทุกคนนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิญญาทุกท่านทั่วโลกทำได้ถ้าได้ทำอย่างสม่ำเสมอและทำตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะ่ะเดี๋ยวเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว่าเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจชอบสบายใจจะนึกว่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วพอใจเรานิ่งสบายสบายมันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มีข้างๆ ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาล่างบนก็มีก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็จะหายเพลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ ณนะจุดที่เราพึงพอใจเองแล้วพอใจนุ่มโดนโคดการงานแล้วก็น้อมเข้ามาที่ฐานที่ 7, เจ็ดหรือบางทีมันลงมาเองเลยเนะี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่นะจําจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเรานึกโดงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้าง เุ็ยายบ้างหรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรดินจินดาผลละหมากลากไม้อะไรได้ทั้งนั้นแต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันก็มาเองจากฟุ้งมากจะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากเมื่อยก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิดความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุ้งมากถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรเอาวอน หรือหัดถักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี้แหละแล้วก็นัน่งเฉยๆไปเรื่อยๆเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วเราพอเรานั่งในครั้งถัดมารู้สึกว่าเออมันเริ่มโลง่งเริ่มโปรง่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย หรือเวลามันหมดเร็วเหลือเกินนั่นก็เป็นมีเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆอยู่ที่เราก็ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตยอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ลลึกเราก็จะขยันฝึกฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมหวังแต่อย่าคิดเลยเถอดพิถตกังวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมั้งก่อนตายมั้งหรือชาติหน้ามั้ง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนะี่มันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้แต่เราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังและมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชรวินาทีพลอยนั่นแนหะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้นั่งไอ้สบายใจไอ้เบิกบ้านให้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นะลุกนะมันทบทวนเอาที่แนะนำไปเนะี่ย คืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อยใครเพลียใครง่วงใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับที่กลางกายกลางโอแห่งทะเลบุญใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเ,เลยจ้า